สองหนึ่งสาม 22 30 22 18 นำกำลังว25จับ
ต้องพาไปโรงพยาบาลก่อน
โอ้ยแผลเวอร์ แผลเวอร์ขนาดนั้น
แล้วก็เหมือนฝรั่งคนเนี้ยไม่เล่นน้ำ แล้วกลุ่มที่มีปัญหากันฉีดน้ำเขาไม่เล่น แล้วก็เขาก็เดินไปต่อยกัน
ใครต่อยใครหลายคนไหมที่ต่อย
หลายคนครับ 3-4 คนครับ ครับ แล้วฝรั่งคนนั้นก็เดินเข้าเซเว่นแล้วก็หายไปเลยครับ
พอจะทราบไหมว่าชาวอะไรฝรั่ง
ชาวต่างชาติครับ ผิวดำครับ
ผิวดำ
ครับผม
อ๋อ รุมเขาเหรอหรือไง
ประมาณ 3-4 คนนะครับ
รุมไปคนนี้คนเดียวเหรอ
ครับผม